นี่คือต้นมิ้น หญิงสาวผู้ที่รักและชื่นชอบการท่องเที่ยวไทย เธอใช้เวลาไปกับการหาที่เที่ยว ที่กิน ที่พัก และแหล่งช้อปปิ้ง เรียกได้ว่าหาได้ทั้งวัน หาจริงหาจัง เออ ยัง ยัง ยังไม่หยุด นี่คือถิงถิงและเฟยหลี เพื่อนสาวชาวจีนของต้นมิ้นที่หลงรักเมืองไทยและอยากกลับมาเที่ยวอีกครั้ง นี่คือหวัง เจ้าของกิจการเตียงผ้าใบ ขาโจ๋ประจำชายหาด หวังเป็นคนมีความหวัง หวังเก่ง หวังอะไรน่ะเหรอ <laughs> หวังว่านักท่องเที่ยวจะลืมทรัพย์สินและของมีค่านะสิ เอ้า นั่นไง ลืมอีกแล้ว และแล้วหวังก็รวบเก็บทุกสิ่งไป นี่คือเจ๊เงาะ ที่สุดแห่งความขี้งก มุบมิบเก่ง ตุกติกเก่ง ยิ่งถ้าเป็นชาวต่างชาติแล้วล่ะก็เข้าทางเจ๊แกเลยล่ะ นี่คือเจ๊แช่ม แม่ค้าส้มตำปากจัดรสเจ็บ เจ๊แกไม่เน้นสะอาด ขายของแบบตามมีตามเกิด มีอะไรก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่ไปอีก โถเจ๊ และนี่คือกระติ๊บ สก๊อยคุมลานจอดรถ พอรถมากระติ๊บก็โบก โบก โบก บางคันก็เก็บ 30 บางคันก็เก็บ 100 อย่างที่เห็นแหละครับ
สวัสดีต้นมิ้น เพื่อนรัก ฉันอยากให้ต้นมิ้นแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยให้ฉันหน่อย เมื่อครั้งก่อนไปเที่ยวแล้วไม่ประทับใจเลย ฉันลืมกระเป๋าสตางค์ที่เตียงผ้าใบแต่ก็ไม่ได้คืน แล้วน่าจะโดนโกงค่าอาหาร เพราะเห็นว่าฉันเป็นคนต่างชาติด้วยละมั้ง ยังไงช่วยแนะนำที่เที่ยวให้ฉันที ฉันรักเมืองไทยมากๆ
ถิงถิงเพื่อนรัก ตอนนี้การท่องเที่ยวในเมืองไทยเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะจ๊ะ ตั้งแต่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแล ผู้ประกอบการมีความซื่อสัตย์ ร้านค้าร้านอาหารก็คำนึงถึงความสะอาดและสุขอนามัยมากขึ้น และที่สำคัญนะ ปัญหาเรื่องการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว ตอนนี้ไม่มีแล้วละจ้า
กรมการท่องเที่ยวจะดำเนินการโครงการท่องเที่ยวสีขาว เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการและบุคลากรด้านการท่องเที่ยว ให้มีความเป็นธรรม ซื่อสัตย์ ไม่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว เป็นเจ้าบ้านที่ดี มีความสะอาดและปลอดภัย ภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal โดยกรมการท่องเที่ยวจะลงพื้นที่จัดฝึกอบรมให้กับบุคลากรด้านการท่องเที่ยวในการให้บริการ และให้ความรู้ที่จำเป็น อาทิ การบริหารการเงิน การทำบัญชี การเป็นเจ้าบ้านที่ดี การให้บริการที่คำนึงถึงสุขอนามัย ความปลอดภัย และความเป็นธรรม ผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้รับเสื้อกั๊กสีขาว พร้อมบัตรประจำตัว ซึ่งแสดงถึงความพร้อมในการให้บริการนักท่องเที่ยว ที่เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ สะอาด ปลอดภัย และเป็นธรรม นักท่องเที่ยวเมื่อเห็นผู้ให้บริการที่สวมเสื้อกั๊กสีขาว จะเกิดความมั่นใจในการเข้ารับบริการต่างๆ จะนำไปสู่ภาพลักษณ์ที่ดีต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทย
เหลือเชื่อจริงๆนะครับ ว่าโครงการท่องเที่ยวสีขาวจะทำให้หวัง เจ๊เงาะ เจ๊แช่ม และกระติ๊บเปลี่ยนไปเป็นคนละคน สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้ความช่วยเหลือ และเป็นเจ้าบ้านที่ดีได้ ดูอย่างหวัง หลังจากอบรมก็มีความซื่อสัตย์มากขึ้น เมื่อนักท่องเที่ยวหลงลืมทรัพย์สินหรือของมีค่า ก็นำส่งคืนเจ้าของทันที เจ๊เงาะจากที่ชอบตุกติกราคาของ ตอนนี้เจ๊ก็มีป้ายราคา และขายของอย่างมีคุณธรรม เจ๊แช่ม ตอนนี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขอนามัยมากขึ้น ขายของมีคุณภาพและน่ารับประทาน ส่วนกระติ๊บก็เลิกมุบมิบค่าจอดรถและเก็บ 40 บาทเท่ากันทุกคัน และแล้วทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างมีความสุข จบแบบ happy ending